สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ครับ เมนูไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮ้อนๆเลยครับ ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับผมนี่ หากเอ็ดแล้วใหม่ๆเลยครับผม นี่ครับต้นหอมเลยครับนี่ผักต้นหอมผักชีต้นหอมนะครับนี่ เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องฮ้อนๆใหม่ๆเลยครับผม ข้าวกับ ข้าวหุงครับพี่น้องนี่ ควันฮ้อนๆเลยครับผม มาใหม่ๆเลยครับข้าวเช้าครับพี่น้อง โอ้ยเมนูนี้เสีย สูตรน้ำก่อนเลยครับผม โอ้บรรยากาศนะครับสิบสามองศาครับผมอยู่บ้านสกลนครครับผม อืม ไก่ใต้น้ำสมุนไพรครับพี่น้อง อืมสูตรน้ำมันไปพร้อมครับน้ำว่าปานยังครับ อืมเข้ากับบรรยากาศอีนี้ครับ หนาวๆสูดน้ำร้อนๆเข้าไปนี่มีแห้งเลยครับผม อืม หอมสมุนไพรครับ อืม หัวหอมก่อนนะครับ อืมเน้นๆเนื้อกันครับ อืม มันขึ้นหัวดังครับ ต้นหอมครับพี่น้อง อืม เอาเอาอีกหัว สุดยอดครับพี่น้องเมนูนี้ตายครับ